วันนี้ Wonderstravel จะมาแนะนำเก้าคาเฟ่จันทบุรี บอกเลยว่าจัดเต็มมาให้แบบหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นนั่งจิบกาแฟชิคๆอ่านหนังสือ หรือชวนเพื่อนๆมาเซลฟี่กัน มีมุมถ่ายรูปสวยๆเพียบ ไปดูกันเลย Dec Cafe เป็นคาเฟ่เล็กๆ ที่ตกแต่งได้แบบโคตร cool มีความเท่สไตล์ street ลอนดอน คุมโทนสีดำ เหมาะสำหรับคนชอบถ่ายรูป cool ๆมาด้วยเรื่องของเมนู บอกเลยว่าเยอะมาก ทั้งเครื่องดื่ม กาแฟ ขนม ติ่มซำ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ Momentum Cafe เป็นอะไรที่คุ้มค่า สายคอนเทนต์ต้องชอบอย่างแน่ เพราะที่นี่เป็นทั้งคาเฟ่และร้านอาหาร ยินดีต้อนรับน้องหมาน้องแมวด้วยนะคะ Febb Coffee คาเฟ่ตกแต่งสไตล์วินเทจ homey และที่เด็ดคือครัวซองของทางร้านที่ทำสดใหม่ทุกวัน บอกเลยว่าหอมอร่อย ซีหรดี คาเฟ่ริมทะเล มาพร้อมกับมุมถ่ายรูปสวยๆ ภายในตกแต่งได้อย่างน่ารัก มองเห็นวิวทะเล ด้านนอกมีที่นั่งชิคๆ ลมพัดเย็นสบาย เบเกอรี่ทำสดใหม่ทุกวัน Cody Roaster คาเฟ่บรรยากาศดี ใจกลางเมืองจันทบุรี ที่ร้านมีเมล็ดกาแฟ และเมนูต่างๆ ให้เลือกมากมาย และยังมีครัวซองไส้แน่นๆ กินคู่กับน้ำ บอกเลยว่าโคตรฟิน ร้านสุขใจ คาเฟ่บ้านไม้แฝง มีความวินเทจ ให้ feel อบอุ่น หอมกรุ่นขนมปังปิ้ง จิบกาแฟฟินๆ และแน่นอนว่าสายคอนเทนต์ต้องห้ามพลาด Rayron Cafe ร้านลึกลับที่โคตรอร่อย เป็นร้านเล็กๆ ที่อยู่ใจกลางเมืองจันทบุรี มีเมล็ดกาแฟให้เลือก ที่สำคัญราคาเป็นมิตรสุดๆ เลยค่ะ Cherva Cafe คาเฟ่สไตล์มินิมอล บรรยากาศดี เงียบสงบ เหมาะแก่การนั่งชิล จิบกาแฟ มีเมนูให้เลือกหลากหลาย ที่สำคัญมีมุมถ่ายรูปชิคๆ บอกเลยว่าดี Kame Cafe คาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่น ริมหาดเจ้าหลาว ตกแต่งสีขาว สลับน้ำตาล มีทั้งโซน indoor และ outdoor และมีชั้นสองเป็นห้องประชุมสัมมนาไว้บริการด้วย มีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆ และสำหรับกาแฟ เครื่องดื่ม บอกเลยว่าดีต่อใจมาก โดยเฉพาะบิงซู ราคาก็สบายกระเป๋าด้วยนะ